ก็ในคลิปนี้ครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ทราบข่าวอยู่แล้วว่าไอ้เต้ยหรือโตเอะเนี่ยนั่นแหละ ว่าจะไม่ฉาย supersentai หรือขบวนการ5สีอีกต่อไปหลังจากจบโกจูเจอร์ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องโอ๊ค นะจ๊ะ ก็ในคลิปนี้ครับผมก็พูดข้างต้นไว้แล้วว่าพูดถึงอะไรทุกคนก็ทราบข่าวอยู่แล้ว ผมก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะบ้างอะไรบ้าง แต่เห็นข่าวนี้ผมก็เลยทำละกัน ซึ่งถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนแบบไม่คาดฝันในวงการ tokuusatsu ผมก็เคยได้ยินนะว่าไอเต้ยนี่บอกว่าขบวนการ Number One โกจูเจอร์จะฉายเรื่องสุดท้ายของ supersentai ก็ฉลองครบรอบ 50 ปีนั่นแหละสำหรับผมผมว่ามันน่าจะเป็นที่การตลาดหรือเปล่าวะขายของแพงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในความคิดผมนะ no drama นะครับเนื้อเรื่องเปิดตัวครั้งแรกก็แบบยิ่งใหญ่เลยอ่ะคือสมกับฉลองครบรอบ 50 ปีอ่ะจริงๆมันก็มีนะมันแบบไม่ได้แบบฉายห่าง 2-3 ปีอ่ะอย่างในวงการ Rider Black RX เนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายของยุคโชวะใช่ไหมแล้วก็ห่างหายจากหน้าจอเลยอ่ะจริงๆมันมีแบบ The Movie อย่างชิน ZOJ นะแต่ว่ากลับมาฉายจริงๆก็ยุค 2000 นั่นแหละ เริ่มต้นอ่ะอย่างคูกะเนี่ยฝั่งซึบูระย่าก็อย่าง ultraman อ่ะก็ไม่แปลกใจอยู่แล้วแหละก็รู้กันดีอยู่แล้ว ก็สำนักข่าวจากญี่ปุ่นบางสื่อเนี่ยบอกว่าในวันที่ 30 ตุลาคมปี 2025 ก็บอกประมาณว่าในซีรีส์ tokuusatsu เนี่ยของ supersentai เนี่ยที่ออกอากาศในช่องอาซาฮิเนี่ยจะออกอากาศครั้งสุดท้ายก็โนวันเซนไตโกจูเจอร์นั่นแหละ ผู้คนได้รับความนิยมจากรุ่นสู่รุ่นมาหลายปีตั้งแต่เรื่องแรกอย่างโกเรนเจอร์ออกอากาศครั้งแรกในปี 1975 ก็กำลังจะปิดฉากลงที่ผ่านมา 50 ปี ก็เท่าที่ผมรู้นะผมคิดว่ามันจะเป็นการขายของแพงการตลาดแพงหรือเปล่า คือมันราคาสูงแล้วไงสมัยเนี้ยเลยอาจจะเลิกฉายทันทีนั่นแหละ ในความรู้สึกผมผมได้ยินข่าวนี้ผมรู้สึกใจหายใจคว่ำเลยอ่ะมันเป็นที่ขายของไม่ออกแน่ๆอ่ะเนื้อเรื่องในปัจจุบันโกจูเจอร์มันก็ไม่ได้แย่นะผมไม่รู้นะทำไมอ่ะ น่าจะหมดกับคิงโอเจอร์ไปแล้วมั้งในความคิดผมอ่ะบุนบูมเจอร์ก็ดีไซน์ห่วยแต่ทำไมเนื้อเรื่องดีวะแต่ขอร้องให้พี่บันไดเนี่ยขายของให้มันราคาถูกอีกหน่อยอ่ะ คือบางชิ้นบางส่วนมันอาจจะย้อมหรือมักง่ายไปอ่ะเห็นมีคนบอกว่าตอนที่โกจูเจอร์ฉายน่ะก่อนฉายอ่ะน่าจะตอนแรกมั้งหรือช่วงก่อนต้นอ่ะนั่นแหละว่าโกจูเจอร์เนี่ยจะฉายเรื่องสุดท้ายของ supersentai ซึ่งมันก็เรื่องจริงนั่นแหละแล้วยิ่งพระราชินีก็สวรรคตไม่นานอีกอ่ะแล้วมาเจอข่าวนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอ่ะก็สมแล้วล่ะเดือนตุลาอาถรรพ์อะไรแบบนี้นะผมอาจจะนอกเรื่องไปหน่อยอ่ะแต่ก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะในความคิดผมอ่ะถ้าความคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์มาได้นะผมต้องเศร้าอีกใช่ไหมเนี่ยเจอแบบเนี้ย คือผมไม่น่าพูดแบบเนี้ยเลยคือไม่ได้อยากจะพูดอะแต่ว่าพูดจนได้ ทำไม supersentai ถึงดังจนถึงทุกวันนี้ ก็ในความคิดผมนะ ก็เห็นโกเรนเจอร์ครั้งแรกก็เห็นมันมี 5 สีดีไซน์ดูคลาสสิก 5 สีมีแดงน้ำเงินเหลืองเขียวชมพู แล้วก็ยังมีเครื่องบินอีก แล้วก็ใน Battle Fever J ก็ทาง Marvel อ่ะก็ร่วมมือกันไง ในแต่ละตัวมีความแปลกใหม่ด้วยแต่ละคนอ่ะ แต่ผมไม่พูดแล้วกันจำไม่ได้ จริงๆมันมีบางขบวนการนะ ที่แบบมีนักรบพิเศษส่วนใหญ่ก็โผล่มาตอนเดียวอ่ะ และในยุค 90 ครับก็ได้เห็นจูเรนเจอร์เนี่ยมันมีความแปลกใหม่ ไม่ว่าจะชื่อตัวละครลงท้ายเรนเจอร์และพิเศษไปมากกว่านั้นครับ ยังมีนักรบคนที่ 6 อีกด้วยแหละ โผล่ตลอดอะฉีกไปไกลจากคนอื่นไปอีกอะแล้วก็มากกว่านั้นอีกครับ ถึงขั้น USA เนี่ยยังซื้อลิขสิทธิ์จากจูเรนเจอร์ไปอีกอะทำให้กลายเป็น Power Ranger ของตัวเองจนดังอีกอะที่พวกเรารู้จักกันดีอะหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะ ถ้าเห็นขบวนการเนี้ยคิดว่า Power Ranger แน่นอนอะ แต่ว่ามันก็จริงนั่นแหละครับ แต่จริงๆอะต้นแบบมาจากญี่ปุ่นแน่นอนจูเรนเจอร์นะพอมันมีมากกว่านี้อีกเยอะที่มันแบบดังดังๆอ่ะ มันน่าจดจำกว่านี้อีกก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ทำไมรายได้ถึงลดลงไปอีก จริงๆผมว่าไม่แปลกใจอยู่แล้วแหละว่าทำไมรายได้ทำไมมันน้อยลงน้อยลงไปอีกอ่ะจริงๆมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วถ้าให้ดูไรเดอร์ตลอดผมว่าไม่แปลกใจอ่ะคือมันจะแบบขึ้นบ้างลงนิดนึงบ้างส่วนใหญ่อ่ะแต่เห็นเซนไตทำไมทำอย่างนี้วะเนื้อเรื่องก็ออกทำมาดีแต่เสือกขายไม่ออกเลยทีเดียวอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นแค่เซนไตอย่างเดียวไรเดอร์ ultraman ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันห่างหายจากหน้าจอด้วยไงหรือสร้าง The Movie ไปก่อนอ่ะ ของไรเดอร์น่าจะห่างหายประมาณ 17-18 ปีนั่นแหละ ตั้งแต่ Black RX จนถึงคูกะหรือ ultraman นี่หนักเลยอ่ะแบบห่างตลอดอ่ะคือจบเรื่องนึงใช่ไหมห่างบางครั้งก็2 ปี 3 ปีหรือปีนึงอะไรอ่ะคือส่วนใหญ่อ่ะสมัยนั้นอ่ะฉาย50กว่าตอนไง แต่ถึงเมบิอุสก็พอละ50กว่าตอนละ แล้วค่อยมาเริ่มต้นที่กิงกะจนถึงณปัจจุบันเนี้ยประมาณ25ตอนอ่ะบางตอนอ่ะอาจจะมีแบบ ตอนพิเศษบ้างอะไรอ่ะก็โอเคประหยัดไปหน่อยอ่ะ เห็นได้ข่าวว่าจะใช้ชื่อใหม่ Universe นี่อะไรสักอย่างอ่ะจาก Super Sentai ไป Universe Hero อ่ะอะไรแบบเนี้ยก็รอทางเพจหรือ Twitter มาแจ้งอีกทีนะครับ ก็มีแค่นี้ละกัน ถ้ามีข้อมูลการพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ มีแค่นี้จริงๆ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีละก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ